มาดูเรื่อยๆ แล้วบริหารนี่ของใคร
ไม่เรียกวัด
ขอให้วัดช่วยกัน แล้วส่งฟรีไหมฟรี เรือก็ฟรีเหรอ
ก็มาตามนั้น ก็ดี อันนี้ก็โอเค
ช่วยให้เลยป่ะฮะ แบบโบราณเลยนะพี่หน่อยฮะ
แช่เย็นไว้2 วันแป้งก็นุ่มแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
แข็ง
แช่เย็นไว้แล้วไงแล้วอุ่นมาหรือว่าไม่ต้องอุ่น
ค่ะ ทานแบบเย็นๆก็อร่อยทานอุ่นก็คือวางอุ่นในหม้อข้าวอะค่ะ มันจะอุ่นกำลังดีเวฟก็ได้แต่ไฟอ่อนๆนะคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะพี่หน่อย
อร่อยเนื้อก็ดีนะเนื้อก็
แบบโบราณเลย
ค่ะ
ดีเนื้อก็ดี
นี่เจ้าเก่าก็ยังขายที่นู่นครับ
เจริญพรจ้ะ
มันนักการ อยู่เจริญค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยว
เจริญพร
หลวงพ่อพานำ
เจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือ
อ๋อ
พระเจ้าวาด
เจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือ
เริ่มตรงไหนก่อน
พระเจ้าวาดท่านไหนเมื่อกี้ได้
วัดบำเพ็ญเหนือบ้านนี้นะ
เริ่มแล้ว นี่ใต้นี่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตอน
เอาฝั่งนู้นนะฮะ
ฝั่งนี้
นี้วัดบำเพ็ญใต้พอดีท่านเจ้าวาดบำเพ็ญใต้ท่านติด
เล่าประวัติ
อันนี้บำเพ็ญนะบำเพ็ญ
นี่
บาง
บางเพลง
บางเพ็ง
บางเพ็งใต้
ใต้บำเหนือ
อาตมาบำเพ็ญเหนือ
บำเพ็ญเหนือ
แต่
แต่จริงๆคือแต่เดิมคือบางเพ็งมาก
ใช่
แล้วก็เรียกเพี้ยนไปฝั่งนู้นเพี้ยน
เป็นบำเพ็ญฝั่งไหนเพี้ยนฝั่งนี้เพี้ยนหรือ
บำเพ็ญเหนือ
ฝั่งนี้เพี้ยน
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นสิ
บำเพ็ญเหนือ
ฝั่งหลวงพ่อแหละเพี้ยน
เพี้ยนเหรอ มีอะไรไปขอครู
บำเพ็ญเหนือบันนี้บางเพ็งใต้
เดี๋ยว เริ่มตรงไหนก่อนมีการแนะนำ
ก็เดี๋ยวผม เริ่มกับคุณหญิงกันดีไหมฮะแล้วก็มาเจอ พระอาจารย์ตรงนี้ฮะท่านเจ้าวาดตรงนี้ดีไหมฮะแต่เจ้าวาดอยู่ไหนดีอ่ะ
ท่านทูตท่านทูต
ท่านทูตเอาบัตรโอ้โหนี่ไป RCA มาเลยครับเนี่ยท่านทูตนะ
อร่อยกันหน่อยเนี่ยได้ชิมใหม่ชิมใหม่นี่ค่ะ ชิมใหม่ค่ะ
ไม่ไหวแล้วป้าฮะ
กินแล้วกันกินแล้วกันเลยค่ะนี่กระดาษนะคะ
นี่ขนมมาครับ
อร่อย กินนะอ้วนแน่วันนี้
เอาที่พูดอ่ะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ไม่ไหว
นี่ค่ะ
หนึ่ง
ไปแล้วไปร้านนี้นะฮะ
ปลากิมปลากิมอร่อยมากอร่อย ปลากิมปลากิม
นี่ครับคุณหญิงครับ ท่านทูตฮะ นี่ขนมปลากีเขาเรียกขนมอะไรนะฮะ
ปลากิมไข่เต่า
ไข่เต่าแม่ส้มกินปลากิมไข่เต่า
จากจังหวัดไหนครับพี่
จังหวัดนนท์ค่ะ
โอ้โหจังหวัดนนทบุรีนะครับ
จังหวัดนนท์เลยค่ะนี่นะ
อันนี้ โอ้โหนี่เด็กรุ่นใหม่ไม่เห็นแล้วนะครับเราก็มารวมไว้ที่นี่นะครับ
เป็นงานชุมชนบุคโลอ๋อเป็นงานชุมชนบุคโลท่านปฏิคนมาตัด
ครับ
เป็นย้อนยุคพระช่วงต้องพายเรือต้องตักบาตรทางเรือแล้วก็ ตอนเย็นช่วงเย็นก็จะมี
โอ้โหนี่
แสดงธรรม
เป็นแดนธรรมด้วยนะครับเนี่ยให้คนเข้าวัดนี่เป็นกุศโลบาย
เจริญพร
ค่ะ
ชั้นเยี่ยมเลยนะครับ
ของท่าน
เลยไปหน่อยเป็นตลาดล้อแหลไงได้เคยได้ยินไหม
ของท่าน
คืออะไรครับ
ตลาดล้อแหล
ตลาดล้อแหล
แต่มันไม่มีแล้วอ่ะเป็นคนจีนตลาดเก่าจริงๆนั่นแหละดั้งเดิม
อ๋อตอนนี้หายไปเลยหายไปแล้ว
หายไปแล้วแต่บ้านยังทรงนี้แหละแต่คงจะเหยียบไม่ได้นั่นแหละก็คือเหตุที่ท่านเจ้าว่าเคยไปฉันอยู่บ้านโยมแถวนั้นก็เลยมีความคิดที่จะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
หาจุดใดจุดหนึ่ง ก็เลยหาผู้มีศรัทธาเกิดขึ้นแล้วก็จุดเริ่มต้นตรงนั้นพอดีท่านมา
อ๋อ ครับ
อาพาธมา2 ปี
ครับ
เสร็จแล้วผู้ที่ศรัทธาก็ละไปก่อนเดี๋ยวท่านก็นั่นมาพอ อาตมาได้เป็นก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วก็ได้รับอนุเคราะห์จากคณะกรรมการและคณะกรรมการหลายคนอยู่ด้วยกัน
ครับ
ก็จะ
แต่ว่าลอกแบบของเก่ามา
เจริญพรโยม
ใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อเนี่ยผู้หญิงดูฮะโอ้นี่
ใช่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 
สมัยเด็กๆผู้หญิงอยู่อย่างนี้ไหมฮะที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ
ใช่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 
ป่าเสียมป่าเสียม
บ้านพี่แดงที่ขอนแก่นก็จะเป็นประตูแบบนี้แหละค่ะ
อย่างนี้เลยฮะ อ๋อ
บ้านที่บ้าน คุณยายที่โคราชจะเป็นต้องดึงเป็นร้านไงฮะร้านอยู่ริมถนนเนี่ยโอ้ยบน
ก็ อ๋อ
อะไรล่ะ แต่ละบานนั้นหนักๆแล้วสูงทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อครับ
แล้วผู้หญิงนะต้องเป็นคนยกปิดประตูเปิดประตูเนี่ยยกทีละบานทีละบานสมัยก่อนจะบอกว่า
อ๋อ
ยกขึ้นเหรอ
คนสมัย ใช่แล้วสูงบ้านสูงมากบ้านโบราณ
อ๋อนี่
แล้วไม้ใหญ่
มีพวกสมุนไพรเครื่องหอมมีกรนะครับสวัสดีครับ
เป็น ไทย
อ๋อนี่โอท็อปนะ
สินค้าที่นี่ส่วนมากจะที่หนึ่ง ของโอท็อป
เออ
ว่าที่หนึ่งของจังหวัด
นี่เราก็เอาพวกสินค้าสุดยอดสุดยอดมาโชว์ที่นี่ได้นะ
ใช่ใช่ใน
เป็นที่วางขายนะ
สตาร์ใช่ใช่
โอ้สบู่นะ นี่จากจังหวัดไหนครับ จังหวัดนนท์หมอจังหวัดนนท์นี่ก็ฝีมือดีๆเยอะนะครับท่านเจ้าวาดนะ
ยาดมไพรโอ้หอมหอมหอม
จังหวัดนนท์
อ่า
โอ้นี่ดอกกุหลาบ
ใช่ใช่ใช่พี่แดง
ใจนะ
ใจเลย
อ๋อ
เรียกว่าทองแพงไม่ต้องกลัวทองถูกทองแพงนี่
นี่ฮะ
นี่
จะท้องถูกท้องแพงไม่ต้องกลัวเพราะนี่
ใช้เชือกอุ้ม
เชือกครับ สวย นี่เก๋นะ
ก็ ท่านโยมที่ผ่านมานี่มีซ้ำไหม
ก็นี่ยังไม่ยังว่ายังไม่มีซ้ำเลยนะครับ
ซ้ำ
นี่พวกนี้ใครเป็นคนไปเลือกมาเจ้าว่าครับนี่เก่งมากเลยนะเนี่ย
คือมีคณะ
เก่งมากๆเลย
ไปหาไปสรรหา
เก่งมากเลย
นี่น้ำตาล
เอาแบบสุดยอดเลย
นี่ไม่เห็นนานแล้วนี่
อ๋อนี่
สมัยเด็กชอบนักแหละ
นี่ เอาไหนโชว์การทำหน่อยกำลังทำอะไรเนี่ย
อ๋อนี่กำลังทำพอดีนะครับ
ว่าคนทำหนุ่มใช่
ไหนดูว่าแล้วคนทำนี่โอ้นี่ลุงอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ
26เอง
เรียกลุงเลยเหรอ
ก็ดูดิรุ่นนี้ต้องมาลุงกันเนี่ยดูทำเป็นพวกนี้
นี่เป็นน้ำตาลเหรอจ๊ะ
นี่เขาเรียกขนมอะไรฮะเนี่ย
ตามบ้านโบราณ
น้ำตาลแป้งโบราณนะฮะอ๋ออย่างนี้ไม่มีนะผู้หญิงอะ
เดี๋ยว
แล้วเขาก็มา apply นะ
ที่หลังไม่มีแล้วไม่มีแล้วใช่ไหม
เขาก็มา apply
ไม่เคยเจอ
เจอเนี่ย
นะทำเป็นดอกไม้ดูสิ
โอ้นี่ผมนึกถึงตอนเด็กเลยผมชอบมากลูกลิงผู้หญิงเขา
ย้อนไปกี่ปีเนี่ย
ใช่ใช่
ได้ไหม
ที่มันถือเนี่ย
ใช่
น่าจะกว่านะท่าน
ร้องนะร้องเอานะผ่านที่ไรร้องเอา
ค่ะ เพราะสมัยที่ฉันเป็นเด็กยังไม่เห็นนะแบบเนี้ย
อันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
เห็นลิงเห็นลิง
ขายเท่าไหร่20 บาท นี่เราคุมราคาเลยเจ้าวาด
โอ้จะ
นะก็ไม่แพงนะพูดถึงเนี่ย ดีมากเลย
โยมฝึกมา กี่เดือนกี่ปี
ดีมากเลย
7-8 ปี โยมทำมา7-8 ปีแล้วเหรอ
ขายดีไหมลูกแต่ละวันที่มาขายดีไหม
อ๋อตรงนี้ต้องน่าจะเป็นด้วยใจรักเนาะ
เดี๋ยวอินเสิร์ตไปแล้วมาจากไหนอ่ะ
สำคัญหน้าตาก็ดี
สร้างสรรค์ไงฮะท่าน
มาจากที่ไหน บ้านอยู่ที่นี่อยู่แล้วเหรออ๋อคนที่นี่ด้วย
โอ้เนี่ยเป็น ก็เลยเป็นการส่งเสริมอาชีพไปเลยอย่างเงี้ยแล้วมัน
ดีนะ ดีดี
อีกทีอีกทีอีกที
ขออีกรอบพี่หอย
อีกทีนะ
อีกทีอีกที
อย่าสงกรานต์นะคะ
สงกรานต์นะครับ
อีกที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 
แล้วดูกองเชียร์นี่ยุเหลือเกินนะกองเชียร์เนี่ยยุเหลือเกินนะ
เอาถ้าพิสดารหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ
พิสดารหน่อย
เอียงคอนิดนึงเอียงคอ
โอ
อ๋อต้องเอียงคอโอ้
้
โห
ไม่
เอาแล้วครับพี่เขาจะขายไม่ออกคราวนี้แหละครับ เอาด้วย
ให้บริการหน่อย
ตัวใหญ่มากเลย แล้วทำไมเขาเข้าใจไปนอนตรงแบบนั้นล่ะ เสียบไว้เลย
ห้องน้ำเนี่ยชาวบ้าน
นี่ไง
อันนี้ห้องน้ำนะผู้หญิงครับ
นี่ทางขึ้น
มีที่ลาด
นี่แต่ทางขึ้นนะครับกล้องไหนกล้องเรา
นี่ห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำที่ลาดชัน
เดี๋ยวแป๊บนะฮะเอาแต่ทางลาดนี้ขึ้นไปอ่ะ
จะดูแล
นี่มานี่ก่อน
ไปก่อน
กล้องนี้ตัวนี่มาที่แยกมาตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ที่จริงนะที่จริงทำไม่ยากเลยนะถ้าคิดจะทำและจริงใจนะเห็นไหมฮะอย่างที่เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะนิดเดียว
ตั้งแต่ทางลาดนะครับ ใช่ใช่ใช่ นี่ฮะ
ใช่ใช่นิดเดียวคือให้
เขาให้คนที่นั่งวีลแชร์เด็กเล็กนี่เด็กเล็กนี่
มาได้หมด
เขาไปได้
ขึ้นได้หมด
อ่ะ
สะดวกนะครับ
ขึ้นได้หมดขึ้นได้หมดใช่ใช่
นี่เห็นไหม
คนสูง
ใช่
นู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่นนะฮะ
อายุ
แต่นี้ถ้าขึ้นทางบนก็เราก็มีลิฟต์ให้อีกตัวอีกขึ้นข้างบนได้
มีลิฟต์เดี๋ยวมาดูลิฟต์
เอาละฮะอ้าวอ๋อนี่ขึ้นข้างบนได้อ๋อ โอ้โหนี่ฮะ
เนี่ยนะ
ขึ้นมานะครับนี่ฮะ
ไม่ยากเลย
นี่ฮะ เด็กขวัญผู้ชายเรียนผู้หญิงนะครับ
แบบญี่ปุ่น
ระบบไฟฟ้าเลยนะครับ
นี่แบบญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยเห็นไหมนี่กดแบบญี่ปุ่นเลย
แบบญี่ปุ่นเลยนะ
กดแบบญี่ปุ่นเลยนะน่ะ
โอ้โหนี่ ระบบชักโครกแบบญี่ปุ่นนะครับ นี่ฮะแบบญี่ปุ่น
หลวงพี่ไปแนะนำหน่อย มีคนแนะนำหน่อย นี่แบบญี่ปุ่นเลย
เอาฮะ เอานี่แล้วมีลิฟต์ด้วยนะครับเนี่ย
ที่รัก
เดี๋ยวลิฟต์ไปดูตัวนู้นดีกว่านะ
แล้วนี่ลิฟต์เพื่ออะไรขึ้นไปไหนฮะเนี่ย
ขึ้นไปชั้นบน
ชั้นบน
หลวงพ่ออยากจะทำเป็น
เหรอ
เดี๋ยวไปดูตรง
คล้ายๆพิพิธภัณฑ์แต่ยังทำไม่เสร็จ
ข้ามสะพานดีกว่า
อ๋อนี่กำลังทำนะฮะ
เดี๋ยวแต่นี่ก็คือขึ้นได้แต่ว่าไปดูทางสะพานไม่
ข้ามสะพานดีกว่า
ครับ
ติดกันค่ะ
ตอนนี้เราได้รับความนิยมก็คือเรื่องม้าแคะ
นะ
เด็กๆชอบมาก
อ๋อที่มีเหมือนสวนสัตว์น้อยๆมาสอดแทรกนะครับ อ๋อตรงนี้ขี่ได้ด้วยเหรอฮะ แล้วขี่ข้างในนี่เหรอฮะ
ก็จะมีที่
หมายถึงว่า แล้วก็ตรงนี้จะเลี้ยงเพื่อนตาม
อันนี้
คือเนี่ยนะเนี่ย จะเริ่ม
ใหญ่
ครับ
วันธรรมดาก็ทำให้เป็น
ใช่ใช่ใช่ ที่พ่อเสาร์อาทิตย์
มี
นี่ฮะทางลาดมีทุกจุดเลยฮะ
ก็มีรางลาดอยู่ที่สุด
นี่ฮะทางลาด ใช่ดีดี คิดดี คิดดีทำดี
มารายงานตัว
อ้าวนี่มาแล้วมาแล้ว
เทศน้อย
สวัสดีครับ
ของชมรมโรงเรียนวัดบำเพ็ญ
โอ้ฮะ
อ้าว
นี่ว่ายเหมือนเลียมเลยเลียมเลยนะเลยนี่เลย
ลองโชว์ลูก
ลองโชว์อ่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงปรารถนาคำเสียง ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปี 5 โรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือค่ะ
อยู่นี่เลยนะฮะ
และหนูเด็กหญิงอัชรัตยาพายพันธ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปี 4 โรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือค่ะ วันนี้หนูทั้งสองคนมารับหน้าที่มัคคุเทศก์น้อยนำทุกท่านเที่ยวชม ตลาดน้ำขวัญเรียม และคลองแสนแสบนั่นเองค่ะ
โอ้นี่
ชื่อ
เยี่ยมเยี่ยมตาโอ้เจ้านี่แล้วปกติเขามีเป็นรอดหรือยังไง
เขาจะลงเรือ
แล้วกัน
ลิฟต์ก็ได้ขึ้นลิฟต์ก็ได้
ขึ้นลิฟต์ก็ได้
ก่อนขึ้นลิฟต์เรามองเห็นขึ้นลิฟต์ก็มองเห็นมองจากข้างบนดีกว่า
ขึ้นลิฟต์ก่อนแล้วก็มองข้างล่าง
โอ้โหเจ๋ว โอ้ดีดีบอกนี่เด็กมาแล้วนี่เด็กมาแล้ว นี่แหละ เอามาเลยมาใช้ลิฟต์เลยเนี่ยมาเด็กคนแก่ไอ้นี่เด็กหรือคนแก่เนี่ย เด็กนะ มาเร็วเข้าเราได้มาเข้าเชิญคุณหญิงครับ
พี่เดี๋ยวขอพักกันค่ะ
พักก่อนกล้องมาเข้าไปนำหน้า
ดิวรออยู่ตรงนี้ก็ได้ระหว่างทางขึ้นมา
เป็นมัคคุเทศก์
เฮ้ยอย่า
ไม่ให้ประมาท เดินไปเดินมา
ครับ นี่ฮะและที่สำคัญนะ
มะพร้าวเผามันอร่อย
ลักษณะเรือใช่ไหมคะเป็นคล้ายของเรือ
ลักษณะของเรือ แล้วก็เราทำไม่เสร็จเพื่อให้คนที่มาเดินเนี่ยให้เกิดจินตนาการว่ามันจะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหน
เพื่อน ให้ถ่ายภาพ
ต้องลด
ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นค่าตัวเขา
แบ่ง แบ่ง
แล้วก็จากที่
ได้ทิปได้อะไร
ได้ทิปอะไรมาก็มารวมกันแล้วก็
ไปแบ่ง
น่าจะดีนะ
พี่ใหญ่ขออีกรูปหนึ่งนะ
ส่วน
ขออีกรูปนะครับ
เข้าชมรม